มาร์กเซยกับ ลียง สองทีมใหญ่ของฝรั่งเศส ที่หากโคจรมาพบกัน นับว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลย เกมนี้เขาเรียกกันว่าโอลิมปิโก เพราะสองทีมต่างก็ขึ้นต้นในชื่อโอลิมปิก ไม่ใช่ดาร์บี้หรอกนะ เมืองก็ไกลกันเป็นร้อยกิโลเมตร แต่เวลาเจอกันมันเดือดไม่แพ้ดาร์บี้เลย เรื่องเล่าขอบสนามวันนี้ขอเสนอโอลิมปิโก้ ใครกันแน่ที่เป็นตัวจริง และไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไร เราจะทำให้คุณรู้ถึงแก่นแท้ของฟุตบอล มาร์กเซยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1899 เป็นทีมจากเมืองท่าทางใต้ แฟนบอลขึ้นชื่อว่าจัดจ้านที่สุดทีมหนึ่งของยุโรป และนี่คือทีมแรกจากฝรั่งเศส ที่เคยได้แชมเปี้ยนส์ลีกในปี 1993 ลียง ก่อตั้งทีหลัง ปี 1950 แต่สร้างชื่อเสียงอย่างหนักหน่วงในยุค 2000 ตอนนั้นพวกเขาผูกขาดแชมป์ ligue1 7 ปีติด